สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายศิวนาถ อุคำนะครับ
หนูนางสาวณัฐธิชา มารีวัลย์นะคะ
วันนี้เราจะมารีวิวแนะนำสาขานะครับ อาคารสาขาก็คือสาขานวัตกรรมการออกแบบและสถาปัตยกรรมนะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ
และสถาปัตยกรรมค่ะ
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นั่นเองครับ ก็คือวันนี้เราจะมารีวิว นี่นะครับ อาคารสาขาของเรานะครับเพิ่งแบบสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับผม
นี่คือสนามเปตองนะคะ ที่อาจารย์เตรียมไว้ รอต้อนรับ กีฬาสาขานะคะ อาจารย์แกจะจัดกีฬาสาขาให้นักเรียนที่สาขานี้เล่นนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่นั่งทำงานนะคะ ตรงนี้จะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ อาจารย์แกให้มานั่งทำงานนั่งเล่นหรือว่า นั่งทำกิจกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างได้เลยนะคะ เพราะมีพื้นที่ให้เล่นแล้วก็ให้ทำงานค่ะ ค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นห้องงานระบบนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นเช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วนี่คือห้องเก็บของนะคะ เก็บวัสดุต่างๆของสาขานะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเราพิเศษก็คือมีห้องอาบน้ำนะคะ นี่ค่ะ ห้องอาบน้ำฝักบัว อาจารย์แกทำไว้สำหรับเด็กที่มานั่งทำงานตรงข้างล่าง เพราะว่าแกเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ เอาไว้สำหรับ ไปกินนอนที่นี่ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะไปแนะนำชั้น 2 นะคะ ขึ้นไปกันเลยค่ะ ค่ะ พอขึ้นมาชั้น 2 นะคะ ก็จะเจอโซฟา เก้าอี้ แล้วก็เป็นห้องน้ำเหมือนกันค่ะ ห้องน้ำตัวนี้ก็จะมีห้องอาบน้ำเช่นกันนะคะ ของชายและหญิงค่ะ
ในทุกห้องน้ำนะครับ จะมีห้องอาบน้ำหมดเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือจะเป็นห้องพักอาจารย์นะคะ ที่อาจารย์แต่ละท่าน แกจะนั่งทำงานแล้วก็เป็นพื้นที่ของอาจารย์นะคะ เราไปรับชมห้องอาจารย์กันได้เลย ค่ะ ห้องอาจารย์นะคะ อาจารย์จะติด กระดิ่งไว้ที่ประตูนะคะ เพื่อจะให้รู้ว่ามีนักเรียนเข้ามาในห้องอาจารย์ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอาจารย์จัด เพื่อความสวยงามค่ะ ส่วนอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็จะนั่งทำงานค่ะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพานสาขาเราที่ได้รางวัลมา
นี่อาจารย์ของโซนต่างๆนะฮะ
แล้วก็เป็นมุมต่างๆของอาจารย์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอาจารย์และห้องครัวของอาจารย์นะคะ และตรงนี้จะเป็นมุมนั่งรับประทานอาหารหรือว่านั่งเล่นของอาจารย์นะคะ แล้วเรามาดูโซนนี้กันนะคะ โซนนี้จะเป็นห้องสมุดนะคะ เข้ามารับชมได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องสมุดของสาขานะคะ เป็นห้องสมุดส่วนตัวเฉพาะ โดยเฉพาะห้อง สาขา ของนวัตกรรมการออกแบบเลยค่ะ เพราะว่าจะมีข้อมูลหลาย ๆ อย่าง แล้วก็หนังสือแนะแนวต่างๆนะคะ ส่วนประตูตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูที่สามารถเปิดเข้าออกจากห้องอาจารย์ได้ค่ะ เชื่อมโยงกันกับห้องสมุดค่ะ เป็นที่นั่งเล่นที่ทำงานได้ค่ะ อุปกรณ์ครบ สำหรับเด็กถาปัตย์ ค่ะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตรงข้ามกับห้องสมุดนะคะ แล้วก็ห้องอาจารย์จะมีเก้าอี้โซฟาให้นั่งเล่นผ่อนคลายนะคะ แล้วเดินถัดมานะคะก็จะเป็น ที่นั่งเล่นริมระเบียงค่ะ ไว้เป็นจุดชมวิวของเด็ก แล้วเรามารับชมห้องเด็กถาปัตย์กันเลยนะคะ ค่ะส่วนตรงนี้จะเป็นห้องเด็กถาปัตย์นะคะ คือถาปัตย์หลังปวสนะคะ ส่วนปตรีนี่จะเป็นให้เลือกแผนค่ะ มารับชมเด็กถาปัตย์ได้เลยค่ะ ค่ะ เด็กถาปัตย์นะคะก็จะมีแอร์ทุกห้องของตึกนี้ก็จะมีแอร์ทุกห้องนะคะ ยกเว้นห้องด้านล่างค่ะ ก็จะรกๆหน่อยค่ะเพราะอุปกรณ์เยอะ ค่ะส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องเรียนเหมือนกันนะคะ เป็นห้องปฏิบัติการออกแบบนะคะ ส่วนตรงนี้ ห้องนี้จะเป็นรุ่นพี่ปี 2เรียนนะคะ ห้องนี้ก็เช่นกันค่ะ เป็นห้องปฏิบัติการสื่อสารการสร้างสรรค์นะคะ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่คือออกแบบเรียนรวมนะคะของเด็กปี 1ปีนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีแอร์เป็นห้องใหญ่สุดค่ะ เป็นห้องประชุม ก็ได้ค่ะ ค่ะเราจะมาสอบถามอาจารย์ได้เลยนะคะนี่คืออาจารย์ของสาขาเราและเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์กระปุกนะคะ ก็สาขาของเรานะคะ ต้องการให้นักศึกษานะคะ คิดเป็นออกแบบได้ แล้วก็เข้าใจผู้ใช้งานนะคะ แล้วเราก็จะมี3 track สถาปัตย์เอ้ย3 track ของการเรียนออกแบบด้วยกันนะคะ มีสื่อสารสถาปัตย์2นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ และออกแบบบรรจุภัณฑ์ค่ะ3ก็คือกราฟิกและก็มีเดียนะคะ ก็เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ
มาเรียนกันเยอะๆนะ สาขาเราน่าเรียนนะ ค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเข้ามาเรียนสาขานี้คณะนี้นะคะก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะคะก็คือสาขานวัตกรรมการออกแบบและสถาปัตย์เลยค่ะติดต่อกันเข้ามานะคะ
บ๊ายบาย